ครับ เรามาดู บ้านบ่อสร้างหรือตำบลบ่อสร้าง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ บ่อสร้าง ที่คนรู้จักก็คือหัตถกรรมทำร่ม นอกจากร่มแล้วก็ยังมีพวก ของฝากอย่างอื่น เช่นมีเซรามิกบ้างนิดหน่อย แล้วก็พวกเครื่องเขินนะครับ บ่อสร้างนี่ก็เป็น ตำบลนะฮะไม่ใช่อำเภอนะฮะตำบลบ่อสร้าง อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ บ่อสร้างนี่เจริญมากนะครับ ถือว่า เป็นตำบลที่คนรู้จัก ทั่วประเทศ วันนี้เราก็มาดูกันว่า บ่อสร้างเป็นยังไง สำหรับคนที่ไม่เคยมาหรือคนที่มานานแล้วนะครับ ก็อาจจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลง ตอนนี้ก็มีบ้านจัดสรร มี อาคารพาณิชย์เกิดขึ้นมากมาย นะครับ เดิมทำเป็นถนนสองเลนนะครับเมื่อ 45 ปีที่ผมมาทำงาน ผมยังทันถนนที่ มีต้นจามจุรีหรือต้นก้ามปูตลอดสองข้างทางนะครับ จาก ในเมืองมาบ่อสร้างมาสันกำแพง ตอนนี้ต้นก้ามปูก็ ถูก ทำเป็นถนนสี่เลนหมดแล้วครับข้างหน้าคือบ่อสร้างนะครับ ข้างหน้าคือบ่อสร้างขายทั่วไปนะครับ นี่นะครับ ก็คือบ่อสร้างเป็นส่วนหนึ่งของสันกำแพงนะครับ นี้เราก็เข้าไปตัวสันกำแพงกันเลยครับ ซ้ายขวาของบ่อสร้างสันกำแพงก็เป็นพวก โรงงานโอท็อป อุตสาหกรรม ต่างๆนะครับ ที่ มีการทำเพื่อเป็น ของฝาก เราจะเห็นไหมครับมีต้นก้ามปูหรือต้นจามจุรีนะครับนี่ฮะ ซ้ายขวาก็เป็นพวกโรงงานต่างๆนะครับ ทำ ของฝากนะครับเป็นต้นก้ามปูถนนต้นก้ามปูนี่ปลูกมานานสมัย รัชกาลที่5สมัยเจ้าดารารัศมี ก็มีการปลูกทำให้ร่มเงา สำหรับคนเดินทางนะครับ ซ้ายขวาก็มี ศูนย์ขายสินค้ามากมายให้นักท่องเที่ยวไม่ว่านักท่องเที่ยวจีน นักท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับมาดูหัตถกรรมมาดู พวกจิวเวลรี่ก็มีนะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนสายประวัติศาสตร์นะครับ ขี่ไปเรื่อยก็เป็นสันกำแพงอันนี้ก็เป็น สยามศิราดลเป็นคนผู้ผลิต เซรามิกที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ นี่ครับให้บรรยากาศเห็นไหมครับมีต้นก้ามปูสองข้างทางร่มเงานะครับ แม้จะโดน ตัดออกบ้างนะในการทำถนน ก็เป็นถนน2เลน เพิ่มเป็น3เลน2เลนก็อย่างเงี้ยครับเขารักษาต้น ก้ามปู หรือต้นจามจุรีไว้นะครับเป็นเอกลักษณ์ นั่นคือบ้านสันกำแพงนะครับ ก่อสร้างสันกำแพงห่างกัน8 กิโลเท่านั้นเองครับ ส่วนใหญ่คนจะมาท่องเที่ยวก็รู้จักสันกำแพงเป็นอำเภอแรกๆของเชียงใหม่นะครับ อำเภอที่2คืออำเภอจอมทองนะครับดอยอินทนนท์ นะฮะ สันกำแพงก็ เป็นที่ราบนะครับ ปลูกข้าวเลี้ยงสัตว์ ที่นิยมคือเลี้ยงโคนมโคเนื้อ มีการเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจอื่นด้วยนะครับแต่ว่า หลักๆของสันกำแพงก็คือ รับนักท่องเที่ยวการทำหัตถกรรมต่างๆนะครับ ชาวสันกำแพงมีฝีมือด้าน การทำ หัตถกรรมนะครับ ไม่ว่าแกะสลักไม้ก็ทำสวย ทอผ้าก็ โอเคแต่ทอผ้าก็มีน้อยลงนะครับ แต่ถ้าพวกเครื่องเขิน สิ่งต่างๆ ที่เอามาฝากที่ขายในตลาด ขายตามศูนย์ท่องเที่ยวก็ สันกำแพงก็มีส่วนอย่างมากในการทำ ก็ดูครับว่าถนนเส้น เชียงใหม่สันกำแพงมี2เส้นนะครับ อันนี้เขาเรียกสันกำแพงสายเก่า นะครับก็ผมคิดว่าเส้นนี้รักษาความเอกลักษณ์ได้มากที่สุด ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากนะครับ ส่วนเส้นสันกำแพงสายใหม่ก็คือ ออกจากถนนมหิดลตรงตัดกลางทุ่ง ไปอำเภอแม่ออนไป แหล่งท่องเที่ยว ดังๆคือแม่กำปองนะครับอันนั้นจะเปลี่ยนแปลงเยอะหมู่บ้านจัดสรรเยอะนะครับ San Kamphaeng สายเก่านี่ก็ ถือว่าเปลี่ยนแปลงน้อยนะครับ สันกำแพงที่ คนรู้จักดีคือบ้านป่าไผ่นะครับ จะอยู่ริมคลองมีการเลี้ยงวัวนมเยอะนะครับ นี่เราก็เข้าตัวอำเภอสันกำแพง สันกำแพงเนี่ยเราสามารถ ออกด้านซ้ายนะครับไป ดอยสะเก็ดได้นะครับ นี่ก็เข้า สู่ใจกลางสันกำแพงแล้ว นะครับ นี่ครับด้านซ้ายไปสัน ดอยสะเก็ดได้ เป็นยังไงครับ ผมว่าสันกำแพง เจริญขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะครับ นี่นะครับ เส้นนี้ก็ไปทะลุอำเภอแม่ออนได้นะครับ หรือตรงไปก็ไปบ้านทิได้นะครับ เส้น1147ก็จะไปอำเภอแม่ออนนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของ สันกำแพงนะครับ ให้ชมกันต่อนะครับสำหรับเส้น สันกำแพงสาย ที่ขนานกับเส้นสันกำแพงสายใหม่นะครับ ก็ยังให้บรรยากาศ สองข้างทางมีต้นไม้หนาแน่นนะครับ นี่นะครับ จะมาเจอสามแยก เส้น1106นะครับ อันนี้ก็จะผ่านหมู่บ้าน สันกำแพงนะครับ ตัวหมู่บ้านเลยนะครับ หมู่บ้านคนพื้นที่นะฮะไม่ใช่หมู่บ้านจัดสรรนะครับ บ้านพื้นที่นะครับก็นี้ฮะคือคน ที่อยู่ พื้นถิ่นไม่ใช่ย้ายมาจากกรุงเทพไปจังหวัดอื่น ส่วนเส้นสันกำแพงสายใหม่ก็จะเป็น หมู่บ้านจัดสรรทั้งนั้นนะครับนั่นก็เป็นคนที่มาจากกรุงเทพคนมาจากจังหวัดอื่นมาตั้งหลักปักฐานหรือคนในพื้นที่ไปซื้อนะครับ แต่จริงๆแล้วก็ คนที่จริงๆคนเหนือจริงๆก็อยู่อย่างนี้แหละครับนี่คือชุมชนเก่า ทางสันกำแพงในการทำบ้าน การทำรั้วการ ปลูกดอกไม้อ๋อศิลปะ ตั้งใจทำแล้วก็โชว์นะครับ ทางแยกข้างขวานี่ก็แยกไป ริมคลองได้ครับป่าไผ่บ้านป่าไผ่ นี่เรียกสันโค้งนะครับ เป็นไงครับบ้านดู มีรั้วรอบขอบชิด นะครับแล้วก็มีรูปทรง ประณีตนะครับ อยู่ด้วยกันหนาแน่นนะครับ เรียกบ้านดอนมูลนะครับ วัดนะครับ ศาลาสวยงามโบสถ์สวยงาม ที่นี่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับทางหน้าบ้านก็จะมีเป็นร่องน้ำที่ไหลมาจากภูเขา สถานีตำรวจนะครับ ข้างหน้าเป็นศูนย์ราชการ อ๋อมาทำที่บ้านร้องวัวแดงนะครับเมื่อก่อนยังไม่มีนะฮะ ก็ทำเป็นศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ นะครับเป็นอำเภอเป็นหน่วยงานราชการต่างๆนะครับ ที่บ้านร้องวัวแดงนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นทางโคดโค้งนะครับเป็นทางสมัย ก่อนนะครับก็จะไม่ตรงเหมือนสมัยใหม่ที่ตัด สำหรับเส้นสันกำแพงสายใหม่ก็คือจะตัดตรงเลยนะครับผ่านทุ่งนา อันนี้เป็นเส้นสันกำแพงสายเก่า นี่วัดร้องวัวแดงอยู่ข้างหน้านะครับ เห็นว่าการอยู่อาศัยแน่นครับรั้วชนรั้วนะครับ อันนี้ก็ ตำบลแช่ช้าง อำเภอสันกำแพงนะครับ นี่นะครับ ด้านซ้ายก็มีการเลี้ยงวัวเนื้อนะครับ เราจะขี่ยาวๆจนถึง เส้นสันกำแพงสายใหม่ก็คือ เส้นเชียงใหม่อำเภอแม่ออนนั่นแหละครับ ก็เริ่มเข้าสู่ เขตพื้นที่การเกษตรแล้วครับ เป็นยังไงครับสันกำแพง ยุคปัจจุบันปี 2563 กับ เทียบกับที่ท่านเคยมาต่างไหมครับ ผมว่าอาจจะเจริญเติบโตขึ้นเยอะมากนะครับ นั่นเห็นต้นตาลสองต้นไหมครับ ต้นตาลทางเชียงใหม่จะไม่เหมือนต้นตาล ทาง เพชรบุรีครับยอดจะไม่ค่อยมีใบเพราะว่าที่นี่เขามีการ เอาปรีตาลมาแกงนะครับ ปรีตาลมาแกงมันก็ออกขมๆหน่อยๆนะครับปรีตาลนะครับ ช่อของมันนะครับ ก่อนที่มันจะออกลูกนะเขาจะเอามา แกงก่อนที่มันจะออกลูกนะครับเขาเรียกปรีตาล แกงปรีตาลนะครับ เคยกินครั้งหนึ่งก็ขมครับ ขมเล็กๆนะครับ แต่แรกผมมาเชียงใหม่ก็ทำไมต้นตาล แถวนี้ใบไม่ค่อยมีแต่ใบข้างบนชะลุดชะโรด ตามปกติตาลแถวเพชรบุรี ราชบุรีมันจะมีใบบนต้นเยอะนะครับ อันนี้ทำไมใบไม่ค่อยมีอ๋อได้ถามคนพื้นที่คือเขา เอาใบมาทำ หัตถกรรมแต่ว่าหลักคือปรี หนึ่งก็200-300นะครับปรีตาลเนี่ยฮะ เป็นอาหารพื้นบ้านนะครับ ข้างหน้าเราก็ถึง ทางแยก ถนน หลักแล้วนะครับเส้นกับสันกำแพงสายใหม่ จะข้ามคลองก่อนนะครับ คลองชลประทาน คลองชลประทานนี้ก็ไปถึงอำเภอบ้านธิไปออกนนลำพูนู่นแหละครับ นี่แหละครับ โอเค แล้วก็สู่เข้าอำเภอ เสร็จสิ้น อำเภอสันกำแพงโดยละเอียด ตั้งแต่บ่อสร้าง ถึงแยกแม่ออน ทีนี้เรามาดูเส้นทาง 1317 นะครับของแม่ออน